ที่รักคะ ฉันคิดว่าฉันจะทิ้งวิดีโอของฉันไว้ให้ซากิจังสักสามคลิปนะคะ คลิปที่หนึ่งให้เธอเมื่อถึงวันเกิดตอนสามขวบของเธอ อีกหนึ่งให้ตอนที่เข้าโรงเรียนประถม แล้วก็ ฟูซากิสุขสันต์วันเกิดนะ มีของขวัญจากมาม่ามาให้ด้วยละ ซากิจังสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ มาม่ายินดีด้วยจริงๆ พอดีว่ามาม่าต้องย้ายมาอยู่ที่ทีวีแลนด์ เราก็เลยจะเจอกันไม่ได้ เจอกันได้แค่แบบนี้เท่านั้นนะนะ มาม่าอยากที่จะให้หนูเชื่อฟังป๊าป๊า แล้วก็เป็นเด็กดีมาโดยตลอดนะ ถ้าทำแบบนั้นได้มาม่าสัญญาว่าจะมาเยี่ยมให้ได้เลยละ นั่นมาม่าละ อืม ซากิจัง ยินดีด้วยกับการเข้าโรงเรียนนะลูก โตขึ้นมามากแล้วนะจ๊ะ มาม่าดีใจมากเลยละ รอวันนี้มาโดยตลอดเลยล่ะนะ ตอนนี้มาม่าอยู่ที่สูงสวรรค์แล้วนะ ก็เลยไปหาไม่ได้ แต่ถ้าหนูช่วยดูแลป๊าป๊าเหมือนที่หนูทำมาโดยตลอดแล้วแล้วก็ มาม่าก็อาจที่จะมาหาหนูในสักวันหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวแม่จะร่ายมนต์ใส่หนูละนะ ปิ้ง ตอนนี้ไปเข้าครัวทำอาหารได้แล้วจ้า ให้ซากิจังในตอนที่เธอมีแม่ใหม่แล้ว ซากิจังช่วยงานบ้านได้ดีมากเลยละ หม่าม้าภูมิใจในตัวหนูมากเลยนะ แต่ตอนนี้หนูพักผ่อนได้แล้วนะ เพราะว่าหนูมีแม่ใหม่แล้วนะ ซา ซากิจัง หม่าม้าว่ามันคงถึงเวลาที่จะต้องบอกลากันแล้วแหละนะ แต่ตอนนี้ลูกเป็นยังไงบ้าง หม่าม้าอยากที่จะอยากเจอหน้าหนูมาโดยตลอด อยากที่จะมีชีวิตอยู่ ทำอาหารอร่อยๆให้ทาน และคอยเฝ้ามองดูการเติบโตของหนูมาโดยตลอด เอาล่ะนะซากิจัง นี่คงจะเป็นเวทมนต์ครั้งสุดท้ายของหม่าม้าแล้วล่ะนะ มันชื่อว่าลืมแม่คนนี้ซะ จงลืมเรื่องราวทั้งหมดของหม่าม้าไปให้หมด แล้วก็ใช้ชีวิต อย่างมีความสุขกับป๊าป๊า แล้วก็หม่าม้าคนใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม เวทมนต์แบบนั้นน่ะ มันไม่ได้ผลหรอกนะ เพราะว่าหม่าม้าน่ะ จะคงอยู่ในหัวใจของเราไปตลอดเลยยังไงล่ะ ซากิ หม่าม้าพร้อมหรือยัง เออ เอาละ action ถึงหม่าม้าที่อยู่บนสวรรค์นะคะ